ผมชื่อผอ.วีรพล ฉลาดแย้มนะครับ ข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการหลายโรงเรียนจากจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้ได้ นำทีมงานมา รับ รางวัลนะครับ จากท่าน MD อำนาจวันษาท่าน CEO ท่านพัทรชาติวันษาท่าน EC ประสิทธิ์สวนแสงนะครับหุ้นส่วนที่1ก็ได้ผ่านไปนะครับ แล้วก็ผมเข้าสู่ธุรกิจไบเนตยูเนียนโกนี้กับ ร่วมกับภรรยานะครับ ผมเป็นผู้รับ โอกาสนี้นะครับ เข้าสู่ครอบครัวเนื่องจากว่า เรา เกษียณอายุราชการมาแล้ว เราก็ไปอยู่ที่สวนยางอยู่ที่ทุ่งนานะครับ เรามีสวนยางเรามีทุ่งนา เราก็ว่าจะไปเกษียณแล้วจะไปทำเกษตรนะครับ เกษตร เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนาเราก็ชอบเกษตร อย่างน้อยๆก็เลี้ยง ปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไร่ไถนาทำสวนยางพาราไปทำไร่มันไปทำสวนปอไป แต่ว่า เราเกษียณออกไปแล้ว4 ปีก็ทั้ง ผมและคู่ธุรกิจนะครับ คุณแม่ครูดาวรุ่งฉลาดแย้มครูเชี่ยวชาญหนึ่งเดียวหนองบัวลำภูนะครับ ก็ สุขภาพไม่ดีทั้งสองท่านนี้สุขภาพไม่ดีนะครับ ผมก็เป็นสุขภาพไม่ดีก็คือมือชาเท้าชานะครับ ส่วนคุณแม่ครูดาวรุ่งก็มือล็อก นะครับ มือล็อกแล้วก็ปวดหัว แล้วก็อื่นๆหลายอย่างนะทั้งได้บีบได้นวดอยู่เป็นประจำนะครับ นี่ก็คือสุขภาพเราไม่ดีคิดว่าถ้าเราไม่ได้ รับอาหารเสริมจากบริษัทไบเนตยูเนียนโกอาจจะไม่มีเวลาหาย อาจจะ เสียชีวิตก่อนวัยอันควรก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้สุขภาพไม่ดีแล้วก็ไปอยู่ที่ทุ่งนาไปอยู่ที่สวนยางก็คุณครูน้อยผมก็คือคุณครูณัฐยาเกียรติคงกานะครับเขาก็เลยได้ทราบข่าวว่าผอ.นี่เกษียณไปแล้วเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเขาก็เลยเอาอาหารเสริมไปให้รับประทาน ผมรับประทานอาหารเสริมมาหลายอย่างนะครับ เป็นเวลา 3-4 ปี 5 ปีมันก็ไม่หายนะครับ ปรากฏว่า เราคิดว่าโอ้คงไม่หายเสียแล้วในชีวิตนี้ อายุเราคงจะไม่ถึง 70-80 แน่นอนนะครับ เราอาจจะ ตายไปก่อนก็ได้ แต่ว่าส่วนที่เราได้รับข้อมูลจาก รับอาหารเสริมจากคุณครูน้อยเขาไปถึงบ้านก็ปรากฏว่า รับประทานอาหารอยู่ 21 วัน อาหารเสริมนี่สุดยอดนะครับ สมกับ NSF รับรองอยู่นะครับ ของอาหารเสริมเราชุดนี้นี่ชุดแรกนี่นะครับ เป็นอาหารเสริมประเภทที่1นะครับมี4ชุดรายการอาหารเสริมเราแต่ว่าชุดสุขภาพปรากฏว่ากินไปแล้วนี่23 วันหาย ก็เลยไปดูแผนการตลาดไปดูโอกาสก็พอไปดูเสร็จแล้วนี่ผมก็ไม่เคยเห็นเลยว่าในชีวิตเราไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้หรอกเราคิดว่าเราพอเพียงแล้วนะครับ พอเพียงแล้ว คำว่าพอเพียงก็หมายถึงว่าเราเกษียณอายุราชการก็มีเงินเหลือพอประมาณพอใช้หนี้พอใช้จ่ายเป็นไปวันๆนะครับเป็น เงินหลายบาทพอสมควรอยู่แต่ว่า พอมาเห็นธุรกิจอันนี้ไปดูแผนการตลาดมันจ่ายดีนะครับอังคารศุกร์อังคารศุกร์อังคารศุกร์แล้วก็วันที่10ของทุกเดือนในเดือนถัดไปเนี่ยปรากฏว่าผมไม่เคยเห็นเลยแผนการตลาดก็จ่ายสุดยอดเลยเราก็คิดว่า มันน่าจะรวยนะครับมันน่าจะรวยมันน่าจะรวยก็เลยพากันไปดูโอกาสปรากฏว่าพอไปดูเสร็จแล้วดูครั้งหนึ่งก็ น่ารับฟังได้นะครับไม่สนใจเท่าไหร่แต่ไปดูครั้งที่สองครั้งที่สามมันผมนอนไม่หลับเลยมันน่าจะรวยนะครับมันน่าจะรวยก็เลยตัดสินใจว่า เราก็ ยืมเงินมาไว้เพื่อที่จะนะครับผมเกษียณอายุราชการออกมาแล้วว่าผมจะไปลงนายกนะครับไปเปิดสำนักงานทนายความ นะครับ ผมคิดอย่างนั้นแล้วว่าผมจะไปลงนายกไปเปิดสำนักงานทนายความเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า มันก็อยู่ไม่ได้ทีนี้พอไปดูแล้วมันน่าจะรวยก็เลยตัดสินใจเอาเงินไปลงนะครับเรามุ่งมั่นตั้งใจพอเราทำปุ๊บเนี่ยเราบอกว่าผมไม่ทำหลายปีนะไม่ทำเป็น 20-30 ปีนะแต่เราก็คุยกันกับภรรยาว่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วเราจะทำเงินตรงนี้นี่ประมาณสักไม่เกิน10 ปีนะครับแต่คิดอย่างนั้น แต่ตอนนี้มันก็ได้3 ปีเกือบ4 ปีแล้วมันก็ได้เงินมาคุ้มค่าอยู่ส่วนที่เราจ่ายไปนั้นปรากฏว่าเราก็ดึงมาคืนหมดแล้วนอกจากได้คืนเสร็จแล้วเราก็ยังมีรถ BM ใหม่นะครับรถ BM ใหม่ที่ ซื้อมาแล้วก็นอกจาก BM ใหม่แล้วก็ได้ เอาเงินไปไถ่ถอนเอกสารสิทธิ์ที่จำนองจำนำอยู่ในธนาคารคืนมาเกือบหมดแล้วนี่คือส่วนที่เราได้นะครับทีนี้เมื่อเราทำงานกับบริษัทนี้แล้วนี่ ทำไมเราถึงประสบผลสำเร็จเร็วเพราะว่า ผมมี upline นะครับผมมี upline ผมไม่ทิ้ง upline ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็โทรหา upline นะครับ upline ของผม upline ติดตัวนะครับก็คือนอกจากจะเป็นผู้แนะนำคือคุณครูณัชยาเกศสงกาคุณปองภพศิริเรืองเสร็จแล้วเป็นครูน้อยผมก็ยังมี upline ที่ไปชวนครั้งแรกที่ ให้ผมได้กับแฟนผมกับภรรยาผมได้ตัดสินใจก็คือท่านกำชัยและก็ท่านรองอำนวยพรคำโพดสุดยอดเลยผมก็โทรหาท่านตลอดเวลาบางทีท่านก็ได้รับทราบข่าวจากผมเสร็จแล้วท่านก็ไปหาผม2-3 วันไป2-3 วันไป2-3 วันไปนะครับเราก็หาคนเตรียมคนไว้เราก็มีคนเราก็ชวนมาปรึกษาหารือกับ upline อยู่ตลอดให้ท่านได้แนะนำและท่านได้เสนอแนะอะไรต่างๆเราก็ไม่ทิ้งนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยัง เข้าสู่ระบบเลยโดยที่เราจะเข้ารับการอบรมโดยเข้ารับการ สัมมนาธุรกิจอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีการจัดสัมมนาในระบบก็เช่น OPM เช่นฟังก์ชันเช่น BGO SGO แล้วก็มีสัมมนาต่างๆแต่ละจุดแต่ละจุด เช่นอาทิ To Success อะไรต่างๆนะครับ To Success เกี่ยวกับ Success เกี่ยวกับความสำเร็จ Success กับเบื้องต้น Success เกี่ยวกับหลายๆเรื่องปรากฏว่าเราก็ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ทำให้เราได้มุ่งมั่นตั้งใจทำให้เราได้รับความรู้และประสบการณ์จากคนหลายๆคนที่เขาทำประสบผลสำเร็จมาแล้วนะครับ ผมอ่านหนังสือหลายเล่มบอกว่าเราจะทำงานอะไรนั้น เราต้องดูว่าคนสำเร็จไหมทำงานอะไรก็แล้วแต่ต้องดูว่ามีคนสำเร็จไหมงานชิ้นนั้น ถ้ามีคนสำเร็จเยอะเราทำเราก็สำเร็จด้วย แต่ถ้างานชิ้นใดที่ทำแล้วไม่มีคนสำเร็จเราก็ไม่สำเร็จด้วย แต่บริษัทไบเนตยูเนียนโกหรือ BUG เหล่านี้ ถ้าทำเสร็จแล้วนี่มีคนสำเร็จถ้าเราดูแล้วมีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ทำตามเลียนแบบ ผมพอใจอยู่อย่างหนึ่งว่าบริษัทนี้ไม่ต้องไปคิดมากทำมากอะไรมาก เห็นเขาทำยังไงเราก็ทำตามเขาทำซ้ำและเลียนแบบเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปคิดใหม่บอกเห็นพออบรมที่ไหนเขาก็บอกว่า คุณเคยลอกข้อสอบเขาไหมเคย พอเคยลอกข้อสอบ ถ้าคุณลอกข้อสอบได้คุณก็สำเร็จ ถ้าคุณทำซ้ำและเลียนแบบเหมือนกับวิธีการขั้นตอนที่เราเรียนรู้อยู่ตลอด คุณก็สำเร็จได้แน่นอน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นี่พอผมเข้าสู่ธุรกิจนี้แล้ว ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่า ผมจะต้องมีเงิน ผมจะต้องเป็นเศรษฐีคนแรกในตระกูลฉลาดแย้มนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายทุกส่วนนี้ ปีนี้ได้ BM มาตามเป้าหมายตามที่กำหนด ปีหน้าตั้งเป้าไว้อีกว่าจะซื้อเบนซ์อีกสักคันหนึ่งก็ยังได้นะครับสุดยอดนะครับ เมื่อผู้ใดที่ได้ยินข่าวว่ามีคนชวนที่ไปจากบริษัทเบเนตยูเนียนฟูหรือ BUG นี้ขอให้ท่านตัดสินใจได้เลย เพราะว่าใครที่ทำงาน BUG ไม่มีคนยากคนจนนะครับ รวยทั้งนั้นรวยรวยขอให้ตัดสินใจว่า 1. ตัดสินใจสมัคร ตัดสินใจสมัคร 2. ตัดสินใจลุยเต็มที่แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับ พบกันที่ความสำเร็จขอบคุณมากสวัสดีครับ